มาลีเริงระบำค่ะพี่ไก่เล่นด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ค่ะก็ได้จัดพิธีบวงสรวงที่หนองแขมนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนักแสดงนะคะ ก็ได้พระเอกนางเอกนะคะ คุณสนยุกต์แล้วก็น้องแพทริเซียกู๊ดค่ะ กลับมาประกบคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เสียชื่อเลยค่ะ เรื่องความอลังการนะคะ เพราะว่าสังเกตดูพระเอกของเราคุณสนนะคะ ก็เรียกว่าเปลี่ยนลุคเป็นหนุ่มเกาหลีเลยนะคะ prop แน่นแล้วก็มีผมแบบสีฟ้าด้วยนะคะ ส่วนแพทริเซียเนี่ยก็เป็นตุ๊กตาบาร์บี้เลยค่ะเขาบอกว่า
ไหนอ่ะ
หน้าแน่นแบบกระโปรงฟูเดี๋ยวจะมีรูปนี่ค่ะ น้องแพทริเซียกู๊ดนะคะ
นี่ไง อ๋อดูทั้งคู่เลยนะฮะ
ก็จะเหมือนตุ๊กตาส่วนๆก็จะดูเป็นเกาหลีนิดนึง เพราะในเรื่องเขาต้องเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ไก่เองก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยหน้านะคะ เพราะนี่ <laughs> จัดเต็มนี่พี่ไก่ค่ะ
นี่อยากทำหรืออะไรเนี่ย
ไม่เขาในเรื่องเขาเป็นเรื่องของนางโชว์ค่ะ
อืมเพื่อการแสดงเขาก็ต้องทำแบบนี
นางโชว์รุ่นใหญ่กับแบบว่าเรื่องเด็กอะไรอย่าง
ไม่ตัวเอง
้
นี้
ใส่บทตัวเองลงไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมาอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเขาเป็นพี่เลี้ยงจริงๆนางเอกคือพี่โอ๊ตวรวุฒินะคะจำ
เหรอ
อื
ได้ไหม
มจำได้จำ
ฮะ
เนี่ยพี่โอ๊ตวรวุฒินะ
ได้
ใช่เหรอ
ใช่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 พอพูดแล้วกำลังคิดอยู่ว่าคุ้น
ใช่ค่ะ นี่คือพี่ไก่แล้วคือในเรื่องจะเป็นเรื่องราวของพี่โอ๊ตด้วย ที่เป็นเหมือนนางโชว์รุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็ได้จัดเต็มนี้มีเสียงสัมภาษณ์ด้วยค่ะใช่พี่โอ๊ตค่ะ
นี่ใช่ไหมเนี่ย ใครจะไปจำได้
ดูสิ
ๆโอ้เอวคอดทีเดียว
นี่สวยนะ
ฮะสวยจริงเหรอ
นี่สวย
คุณเอกราชสวยไหมฮะ
โอ้โห
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
อ่า
เต้นนะตื่นเต้นแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่าตัวเองออกมาจะแต่งแบบจะอุบาทขนาดไหน
แต่สวยนะคะต้องยอมรับว่าหน้าโอ๊ตเขาสวยมากแต่งออกมา
เออ อะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยขนาดเราดูดูตัวเองในกระจกเรายังจำไม่ได้เลยก็ลุ้นดีนะครับก็ลุ้นดีว่าจะออกมาเป็นแบบไหนรู้สึกก็เออก็ก็โอเคเหมือนกันนะก็พอเออ
สวยนะ
ถ้าจะถ้าจะเบี่ยงเบนก็พอไปได้เหมือนกัน
อยากให้ดูเรื่องนี้เลยว่าเป็นการพลิกการแสดงของโอ๊ตจริงๆไม่ได้เล่นเป็นกระเทยแต่เล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นมีตัวจริง นะฮะ
ครับก็ขอฝากละครนะครับมาลีเริงระบำนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเป็นการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของเราสองคนแล้วก็เป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นละครฟอร์มยักษ์ของพี่ไก่ด้วยนะครับ
ค่ะก็น่าจะได้ดูปลายปีนี้นะคะ ก็นักแสดงหลายคนมากๆนะคะ เรื่องนี้สนุกมากๆ ก็ฝากด้วยนะคะ มาลีเริงระบำค่ะ
พลิกเลยเรื่องเรื่องที่แล้วนี่ออกพีเรียดเลยนะฮะ
ค่ะ
คนละเรื่องเลย
อันนี้เป็นเรื่องของนางโชว์จัดเต็มค่ะ
โอ้โหนี่ดูสิฮะ
นี่สวยงาม
แกคงอยากทำอ่ะ
<laughs> เรื่องสนุกด้วยค่ะเรื่องสนุกค่ะเรื่องสนุกมาก
สนุกใช่ไหมอ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ